What's cooking? หากมีคนถามคุณแบบนี้ คุณจะตอบเขาว่าอย่างไร ในขณะที่คุณไม่ได้อยู่ในครัว ในขณะที่คุณอยู่ที่ทำงาน อ่ะ มาดูตัวอย่าง ครูพี่อรเดินผ่านหมอวิสัญญี หมอวิสัญญีทักครูพี่อรว่า "Hey On, what's cooking?" ครูพี่อรบอก "What are you talking about?" ครูพี่อรบอก "I'm working. I'm not cooking. I'm not at home. I'm at work and I'm working." คุณหมอวิสัญญีหัวเราะกากเอาหัวไปชนประตู โอ้ออนออนออนก็พูดอย่างนี้ครูก็เลยบอกว่า "What do you mean? I mean what's up?" ก็พูดอย่างนี้ก็คือเป็นอย่างไรมั่งฉะนั้น What's cooking แปลว่าเป็นอย่างไรมั่ง สิ่งที่คุณจะตอบกลับก็คือ not much, and yourself?